ฟังก์ชันต่อไปนะครับที่เราจะมาสอนกันนะครับ นั่นก็คือ Image Upscaler นั่นเองครับ โดยฟังก์ชันนี้นะครับจะเป็นฟังก์ชันที่จะช่วยเรา upscale ภาพนะครับ จากภาพปกติที่เราโหลดมาจาก Midjourney นะครับ จะอยู่ในช่วง 2 ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งไม่เพียงพอนะครับสำหรับการที่จะไปส่งขายใน Adobe Stock ครับ ซึ่งเราก็จะมีฟังก์ชัน Image Upscaler นะครับที่จะมา upscale ให้ทุกท่านนะครับ โดยตัวเลือกแรกนะครับที่เราจะต้องเข้าไปทำนั่นก็คือการไปที่โฟลเดอร์นั้นครับ กด Open ครับ แล้วก็ไปโฟลเดอร์หรือ Directory นะครับที่เราต้องการ upscale ได้เลยครับ พอเรามาถึงที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการนะครับ ก็กด select folder ครับ เขาจะตรวจภาพนะครับว่าเป็นไฟล์แบบไหนนะครับจำนวนเท่าไหร่ อย่างอันนี้นะครับก็เป็นไฟล์ PNG ทั้งหมด 10 ภาพครับ เราก็สามารถเลือกได้เลยครับว่าเราจะ upscale แบบคูณ 2 พูดง่ายๆก็คือว่าจากที่เรามีอยู่ 2 ล้านพิกเซล ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้เลยครับว่าเราจะมา upscale แบบ 2x อย่างปกตินะครับไฟล์ Midjourney เนี่ยที่เราดาวน์โหลดมาจากหน้าเว็บนะครับก็จะมีอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนะครับ upscale 2x นะครับก็จะไปอยู่ที่ 4 ล้านครับ ถ้าเรา upscale 4x ก็จะไปอยู่ที่ 8 ล้านครับ เดี๋ยวผมจะลองทำ 2x ให้ดูนะครับ กด start automate ครับ ตอนนี้ก็ upscale เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเอาเมาส์ไปจ่อดูนะครับ จะอยู่ที่ 2,912 นะครับ คูณด้วย 1,632 นะครับ เมื่อคูณแล้วนะครับ ก็จะอยู่เลย 4 ล้านพิกเซลครับ ซึ่งสามารถส่งขายได้เลยครับ โดยเขานะครับจะทำการสร้างโฟลเดอร์ย่อยๆนะครับ แล้วก็เอาภาพ upscale อยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง upscale แบบ 4x กันบ้างนะครับ กดไปที่ upscale 4x แล้วกด start automate ครับ Directory ก็จะขึ้นมานะครับ ระหว่างนี้นะครับ ถ้าเราไปดูที่หน้าโปรแกรมนะครับ เขาก็จะบอกเลยครับว่าตอนนี้ progress อยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ภาพก็ครบทั้งหมด 10 ภาพแล้วนะครับ การ upscale ถือว่าเร็วมากเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่มีคอมพิวเตอร์ที่แรงอยู่แล้วก็จะทำงานได้ค่อนข้างเร็วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเครื่องอาจจะไม่แรงเท่าไหร่ก็ทำงานได้เหมือนกันครับ แต่อาจจะช้าสักนิดนึงนะครับลองเอาไปจ่อนะครับก็จะอยู่ที่ 4,096 คูณด้วย 4,096 นะครับ ก็จะอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลเลย ผมต้องบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าภาพของเราที่ upscale ขึ้นมาแล้วนะครับ เขาจะแปลงไฟล์ภาพให้กลายเป็น JPG ให้เลยอัตโนมัติเลยครับ และนี่ก็คือฟังก์ชันของ Image Upscaler ครับ